ได้ดีเนาะเพราะว่าพัดก็อยากคุยแบบว่าให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆสบายๆอะค่ะเพื่อที่ เราจะได้เอาปฏิบัติได้แบบ ง่ายๆเพราะว่าถ้าเราไปเคร่งครัดมากใช่ไหม คนก็จะคิดว่าการปฏิบัตินี้มันน่าจะยากเนาะอะไรเงี้ย คือมันยากก็ให้มันเป็นเรื่องของข้างหน้า <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีศรัทธาแล้วเราอยากจะทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมี วิริยะของเราเองคือวิริยะมันจะเกิดเองแบบ คือต่อให้คุณเป็นคนขี้เกียจขนาดไหนนะต่อให้คุณเป็นคนขี้เกียจไม่หลบหลีกเลี่ยงการปฏิบัติอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มปฏิบัติอะแล้วคุณเริ่มแบบนับหนึ่งกับสภาวธรรมคือหมายความว่าพอคุณเริ่มเข้าไปเห็นสภาวธรรมคือไปเห็นความเป็นจริงตามธรรมชาติที่มันปรากฏอะคุณก็จะเริ่มแบบว่า ไม่อยากจะเสียเวลา คือ